ฉันไม่รู้หรอกนะว่าอนาคตของฉันกับซันจะเป็นยังไงแต่ตามใดที่รอดยังโครจรรอบดวงอาทิตย์ฉันก็จะยังคงเป็นองศาที่เป็นหน่วยวัดขนาดมุมองศาที่เป็นส่วนหนึ่งของจักรราศี องศาที่เป็นดั่งวงกลมบนท้องฟ้าองศาที่รู้ขนาดและอุณหภูมิความร้อนของอาร์ทีได้อย่างดีพันโลของฉันมันหน่วยขอจอรอบดวงอาทิตย์ยฉลี่ยนอที่อีนยี่สามจุดห้าองศา